أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทกุเรช บทกุเรชนี้เป็นบทมักกิยะห์มีสี่องค์การ กล่าวถึงความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่มีต่อชาวกุเรชมักกะห์ โดยที่พวกเขามีการเดินทางสองครั้งต่อหนึ่งปี คือการเดินทางในฤดูหนาวไปเยเมนและการเดินทางในฤดูร้อนไปยังประเทศชาม เพื่อทำธุรกิจการค้า อัลลอฮ์ทรงยกย่องให้เกียรติแก่ชาวกุเรชด้วยความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่สองประการ คือความโปรดปรานแห่งความปลอดภัยและความสงบสุขและความโปรดปรานแห่งความมั่งมีและความสะดวกสบาย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
لإيلاف قريش
เพื่อความคุ้มครองแก่ชาวกุเรช
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
เพื่อความคุ้นเคยแก่พวกเขาในการเดินทางในฤดูหนาวไปเยเมนและฤดูร้อนไปชาม
فليعبدوا رب هذا البيت
ดังนั้นพวกเขาจงเคารพภักดีพระผู้อภิบาลแห่งบ้านหลังนี้เถิดคืออัลกะบะห์
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
ผู้ทรงให้อาหารแก่พวกเขาให้พ้นจากความหิว และทรงให้ความปลอดภัยแก่พวกเขาให้พ้นจากความหวาดกลัว